เดี๋ยวดูรอบๆตัวสินค้าก่อนนะครับ ตัวที่หนึ่งก็ ส่วนรวมก็ไม่มีตำหนิรอยบุบหรือแตกหักนะครับ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็ เหมือนกันครับ ไม่มีตำหนิรอยบุบ หรือรอยแตกหักนะครับ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมี ทั้งหมด ห้า ขนาดนะครับ แล้วก็มียางอะไหล่สองอันนะครับ ก็คู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้คือหนึ่งชุดนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ชุดที่สองก็เหมือนกันครับ มีห้าขนาด แล้วก็ยางอะไหล่สองอัน แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ
ครับ
ต่อไปจะเป็นการ ใช้งานนะครับ ถ้ากดสองขีดนะครับ ตัว เนี่ยไอ
ครับ
ตัวกดยัดไส้กรอกก็จะขึ้นนะครับ สองขีดนะครับ ถ้าเราจะเอาตัวนี้กดลงก็กดขึ้นไปที่หนึ่งขีดนะครับ แต่เขาจะยังไม่ลงนะ ต้องต้องกดเท้าเหยียบด้วยนะครับ กดค้างไว้นะครับ อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้เพิ่มความเร็วในการกดนะครับ เป็นตัวเพิ่มความเร็วในการกดนะครับ นะครับ ตัวกดก็จะ ลง ความเร็วสูงสุดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวที่หนึ่งก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปจะเป็นตัวที่สองนะครับ ก็เปิดเปิดเครื่องนะครับ นี่สุดแล้วนะครับ ความเร็วในการกดนะครับ ทีนี้ ลองขึ้นนะครับ สองขีดจะขึ้นนะครับ กดลงขึ้นทันที ก็ขึ้นก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปจะเป็นปุ่มกดลงนะครับ แล้วก็กด เท้าเหยียบด้วยนะครับ
เพราะว่า ใช้แต่ใช้ Wi-Fi เยอะกว่าที่บ้าน
ระบบกดก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เช็คสินค้าเรียบร้อยนะครับ พร้อมจัดส่งครับ